มาเริ่มกันด้วยโมเมนต์สุดปังนะคะที่เหล่าแฟนนางงามค่ะ ยกขบวนกลองยาวไปส่งสาวแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 เข้ากองวันแรก ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสุดปังค่ะ พร้อมเป็นตัวแทนสาวไทยคว้ามง3แล้วสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 หลังจากบินไปที่นิวออร์ลีนส์ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อชิงมงกุฎ Miss Universe 2022 ก็โชว์ความปังสร้างคอนเทนต์ให้แฟนนางงามได้ติดตาม เรียกว่าได้กระแสจากทั่วโลกจนขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งไปทันที โดยได้เปิดศึกจักรวาลค่ะ เมื่อแอนนาเสืองามเอี่ยมตัวแทนสาวไทย เดินทางไปเข้าเก็บตัวกับทางกองประกวด Miss Universe มาด้วยรถหรูลิมูซีนค่ะ พร้อมกับสวมใส่ชุดเขียวเหนี่ยวมงจากแบรนด์โพเอม แถมได้เห็นภาพความประทับใจแล้วก็พลังจากแฟนนางงามชาวไทย ที่ขนกันไปส่งกำลังใจกันถึงที่ พร้อมกับขบวนกลองยาวค่ะ ที่ขนาดแอนนาเสืองามเอี่ยมเองก็ยังต้องออกลีลารำแบบม่วนๆที่งานนี้กำลังใจเกินร้อยอย่างแน่นอน สามารถร่วมเชียร์แอนนาเสืองามเอี่ยมคว้ามงสามมาให้ได้ในวันที่ 15 มกราคมนี้ค่ะ